ผลกระทบที่ชาวบ้านได้รับนั้นต้องบอกว่ามีมาหลายปีแล้วนะผมจำได้ตอนที่ผมจัดรายการวันใหม่ไทย PBS ข่าวเช้าครับยังเคยอ่านข่าวนี้รายงานข่าวให้กับชมได้ติดตามกันอยู่เลยนะฮะวันนี้เรามาติดตามความคืบหน้ากันต่อแล้วกันนะครับเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับและเขาต้องการทวงคืนความยุติธรรมครับท่านแรกครับท่านกันดาอินทรจินดาครับท่านเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะในตำบลละแมนะครับวันนี้ท่านก็เดินมาด้วยความลำบากนะหมายถึงว่าเดินเลยนะแต่เดินทางเนี่ยไกลอยู่แล้วนะฮะแล้วทีนี้บอกว่าไม่ยอมแล้วล่ะเพราะว่าพื้นที่หายเนี่ยเป็น3ไร่เลยนะฮะท่านถัดไปนะครับที่จะมาช่วยฮะที่คลายปัญหาตรงนี้ครับท่านคณิตไกรสอนครับท่านเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพรนะฮะ แล้วท่านถัดไปครับท่านไพโรจน์จำลองราชครับท่านเป็นรองประธานอนุกรรมการสิ่งแวดล้อมฝ่ายคดีสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับสวัสดี3ท่านนะครับ
สวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ
ผมขอคุยกับคุณกันดาขอเรียกว่าคุณป้ากันดาเลยละกันนะคุณป้ากันดาครับ
ค่ะ
คุณป้ากันดาเนี่ยผม ก่อนเข้ารายการก็เห็นสีหน้าสีตามาด้วยความทุกข์วันนี้เนี่ยต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้กลับคืนมา ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคาราคาซังเนี่ย เราทุกข์ขนาดไหนแล้วอยากจะเรียกร้องยังไงครับ
ป้าว่า ต้องชด <laughs> ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ป้า ที่ดินของป้าหายไป
อืม
ครับ
ถ้าหากว่าป้า ปล่อยปละละเลยให้เขาดูด ทุกวันทุกวันทุกวันแล้ว ผลกระทบของป้ามันก็เสียไปอยู่เรื่อย
ค่ะ
ถ้าหากว่าป้าไม่เรียกร้องค่าเสียหายบ้างเขาก็คงจะทำอย่างนี้ ไปอยู่เรื่อย
ครับ
อืม
นะคะ ถึงคราวนี้ถ้าหากว่าป้าเรียกร้องค่าเสียหายจากเขาบ้างเขาก็คงจะ บร
จะได้ระวัง
เราบ้างค่ะ
เขาเคยมาเจรจากับป้าขนาดไหนยื่นข้อเสนอยังไง
อืม
เขา
ทำไมวันนี้ถึงไม่ยอมแล้ว
ไม่เคยมาบอกป้าเลย
อ้าว
ค่ะไม่เคยมาคุยกับป้าเลย
อืม
ทั้งที่พื้นที่เราหายไปต้อง 3 ไร่นี่นะ
นะ ทาง ค่ะ เขาก็เห็นอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ตรงกันข้ามกับของป้า
อืม
แล้วทีนี้ มันผลกระทบนี้มันไม่ใช่เท่าว่ามีแต่ของป้าอย่างเดียว คนที่ใกล้เคียงที่ว่าเขาอยู่ริมฝั่งคลองนั่น เขาก็มีผลกระทบไปหลายหลายคนเหมือนกันแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะมา
ค่ะ
เรียกร้องเพราะบางคนก็มีการไปข่มขู่อะไรเขาบ้างอย่าไปป้าอย่างนั้นนะอย่าไปนั้นเขานะ
อ๋อ
อะไรแบบนี้
เดี๋ยวนะฮะข่มขู่ด้วยเหรอ
แต่ ค่ะ
ข่มขู่ยังไงฮะ
บางคนเขาก็ข่มขู่ว่า ไอ้มันไม่ใช่เพราะการดูดทรายหรอก มันเป็นเพราะ ตามธรรมชาติ
อืม
อะไรแบบนั้น
ค่ะ
ถึงที่ถ้าพูดถึงว่าตามธรรมชาติแล้วป้าขอคัดค้าน นะ
ค่ะ
เพราะว่าป้าอยู่ที่แปลงนี้มา60 กว่าปีแล้ว เมื่อก่อนนะที่น้ำหลากน้ำล้นนะคะ ข้าวไปในสวน ครึ่งครึ่งสวน ก็ไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
อย่างว่า พอน้ำลดแล้วต้นอ้อที่อยู่ริมฝั่งคลองนั้นมันก็จะ ลูบเมื่อตอนที่น้ำมากนะคะน้ำล้นอ่ะต้นอ้อมันอาจจะ จมหายไปในน้ำแต่พอน้ำลดแล้วต้นอ้อมันก็เป็นปกติ
อยู่เหมือนเดิม
ก็คือเป็นกำแพงธรรมชาติให้
ค่ะ มันไม่มีอะไรเสียหายเลย
อ๋อ
ไอ้พื้นดินพื้นทรายอะไรมันก็อยู่ปกติ
แต่ปัจจุบันสภาพดินที่มันเสียหาย
แต่
อ๋อ
เป็นแบบไหนคะ
ปัจจุบันที่มันเสียหายเหรอคะ มันก็ทำให้มันก็ ถ้าเขายังดูดทรายอยู่เรื่อยที่ดินของเรามันก็พังไปเรื่อย
คือมันทลายลงไปไหลลงไปในแม่น้ำเหรอคะ
มันทลายลงไปเรื่อยค่ะเพราะว่าการดูดทรายนี้เขาจะหัน มาลงกันข้ามกับฝั่งของเราใช่ไหมคะ
อยู่ตรงข้าม เนี่ย3 ไร่เนี่ย
เนี่ยก็
คุณป้าเตรียมที่จะแบ่งให้ใครบ้าง
3 ไร่นี้เหรอคะ มันแบ่งยังไงคะ
ถือว่าเป็นมรดกตกทอดที่เตรียมจะให้ลูกหลานหรือเปล่าที่แบบหายไปตรงนั้นเนี่ย
ที่หายไปตรงนั้นเหรอ
ยังไม่ได้คิด
นางมันก็หายไปแล้วจะแบ่งได้ยังไงอะ
ก่อนหน้านั้นคือเราวางแผนไว้ไหมที่ผมจะถามเนี่ยว่ามันมีความสำคัญที่เราจะให้ใครเอาไว้ไหมลูกหลานเราอ่ะ
ก่อน อ๋อก็ต้องมีเหมือนกันก็ต้องมีลูกหลานที่เขาคอยดูแลเราอยู่
อืม
ค่ะแต่ว่า
เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้หายไปแล้ว แล้วก็หายลงไปกับแม่น้ำด้วยคราวนี้ต้องมาดูทางออกกันหน่อย
หายลงไป
ซึ่งต้องบอกว่ากิจการเรื่องของการดูดทรายต้องไปขออนุญาตที่อุตสาหกรรม ซึ่งอุตสาหกรรมวันนี้มานั่งอยู่ในรายการด้วย ท่านคณิตคะ
ครับ
บริษัทนี้ที่เป็นคู่กรณีกับของคุณป้าดาเนี่ยมีการขออนุญาตที่หน่วยงานถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าคะ
เดิมบริษัทนี้ผมคิดว่าน่าจะลักลอบดูดนะเมื่อปี 63 นะฮะ ทางนี้เราก็ได้ตรวจสอบกับคณะกรรมการจังหวัดแล้วก็ดำเนินคดีไปแล้วในส่วนของการดูดในแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เขาขออนุญาตเนี่ยเขาขอขุดตักดินในที่ดินกรรมสิทธิ์ในที่ดินของเขานะครับก็ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 5 กันยายน 65 ถามว่าสาเหตุที่
ค่ะ
ทำไมตั้งแต่ปี 63 แล้วเพิ่งมาอนุญาตเรื่องขุดดินเมื่อปี 65 จะถามผมอยู่แล้วใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ ใช่ค่ะ
คือสภาพพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ตอนที่เขาจะมาขอตอนปี 63 เนี่ยสภาพมันไม่มีการกั้นเป็นคันดินก็เพื่อป้องกันตลิ่งพัง
อืม อืม
ทางเจ้าที่ของเราพิธีกรของเราไปดูก็ มาขอเราก็ไม่อนุญาตเราบอกกันมาขอไม่อนุญาตให้แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนถึงจะดำเนินการให้นะครับเป็นเหตุให้ระยะเวลาผ่านมาปีกว่า
อืม ครับ
นะปี 64 ทั้งปีเนี่ย ก็ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ตรงนั้นให้เรียบร้อยแต่ถึงจะมาขอให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่นี่ต้องเน้นย้ำว่าเป็นการขอ ในที่ดินกรรมสิทธิ์แล้วก็ใช้รถแมคโครขุดตักนะครับไม่ได้ดูดแล้ว
ครับ ครับ
ณปัจจุบันครับ
แล้วอย่างเงี้ยตามภาพที่เห็นเนี่ยที่ว่าคุณวนิสาเขาลงไปสำรวจนะฮะเกาะติดมาหลายปีเนี่ยเอาอย่างล่าสุดเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ฮะขุดดินภายในที่กรรมสิทธิ์ของตนเองแต่ทำไม ชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบนะฮะตรงนี้จะช่วยเขายังไงดีครับ
ตอนนี้ ผมคิดว่าไม่น่ามีผลกระทบกับชาวบ้าน
ฮะ
น่าจะภาพที่ทำปัจจุบันนะแต่ไอ้ที่มันเกิดขึ้น
เออ
ก่อนเมื่อปี 63เนี่ย
ครับครับ
ผมว่าสภาพพังก็ยังพังอยู่
ครับ
แต่นะว่า
อ๋อคือมันเป็นความเสียหายก็ต่อเนื่อง
แล้วทีนี้จะเยี
ใช่
ยวยาหรือว่ามีออกกฎข้อบังคับยังไงมีมาตรการอะไรที่จะช่วยอันนี้ตัวแทนชาวบ้านมาเนี่ยเอาคนที่กล้ามานะ
ครับ
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยได้ยินมาว่าไม่กล้ามา
คือตอนนี้ที่ขออนุญาตทั้งหมดอะในอำเภอละแมเนี่ย มีทั้งหมด29ราย
โอ
ค่ะ
เรา
้
มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ1 29รายเนี่ยมันจะเป็นขุดดิน ซะ16ราย
ครับ
ครับผมอาจจะไม่ได้อยู่ในริมแม่น้ำริมคลองนะเขาไม่เรียกแม่น้ำเขาเรียกคลองนะครับอาจจะอยู่ในพื้นที่โฉนดของเขาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืม
16รายขุดตักดินหรือทรายซึ่งมันอาจจะมีทรายปนอยู่ด้วย13ราย
ครับ
แล้วก็ดูดทราย ในแม่น้ำเนี่ย1ราย
ค่ะ
ที่บอกว่ามีได้รับอนุญาตถูกต้องตอน ครั้งแรกที่บอกว่า1รายที่ถูกต้องเนี่ยอันนั้นนะคือได้รับอนุญาตถูกต้อง
ครับ
ออกใบอนุญาตเมื่อปี58นะครับรายนี้และตอนนี้ ไม่ได้ดูด เพราะว่าการขออนุญาตดูดทรายในแม่น้ำเนี่ยมันต้องผ่านหลายหน่วยงาน
ค่ะ
อืมอืม
นะครับผม แล้วก็ต้องต่อใบอนุญาต ของคณะกรรมการดูดทรายจังหวัดเนี่ยทุกปีเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี้ยมันจะควบคุมได้
ค่ะ อืม
ครับที่นี่คือผมยังไม่ได้คำตอบขอโทษนะฮะท่านนะคือที่คุณป้าเขามาเนี่ยเขาต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ พื้นที่เขาหายไปฮะอย่างนี้เขาจะทำยังไงได้บ้างครับนอกจากการฟ้องร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ต้องฟ้องร้องอย่างเดียวครับ
ต้องฟ้องอย่างเดียวเลย
ครับผม
ค่ะคราวนี้ท่านมาในฐานะอุตสาหกรรมคือเรื่องของการขออนุญาต
โอ้โห ครับ
ท่านขาเวลาที่ใครจะทำกิจการดูดทรายในพื้นที่ละแมเนี่ยเยอะมากต้องห่างจากพื้นที่ชาวบ้านเท่าไหร่ห่างจากคลองเท่าไหร่คะท่านคะ
อืม
คือในประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อปี54เนี่ย กำหนดว่า1ต้องห่างจากแม่น้ำ ผมเน้นนะฮะแม่น้ำ1
ค่ะ
กิโลเมตรคือ1,000 เมตร
แต่อันนี้เป็น
คลอง
ไม่ใช่แม่น้ำ
ครับผมอันนี้เราจะแถตาม wording
อื
ค่ะ
ก่อนนะ
ม
สอง ต้องมีคันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า40 เมตรรอบพื้นที่
ครับ
แต่มันก็มีข้อกำหนดอีกเครื่องว่า1หากมีวิศวกร ให้การรับรองมีรายการคำนวณให้ถูกต้องก็สามารถลดระยะพวกนี้ได้หมด
ครับครับ
ครับผม
คือเนี่ยคือ
ดูตามความเหมาะสม
ใน
ใช่ครับ
กฎหมายเนี่ยคือระบุว่า ข้อห้ามคือห้ามขุดติดกับแม่น้ำแต่แถบนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมเรียกว่าอะไรฮะคลอง
ใช่ ไม่อย่าว่าอุตสาหกรรมเรียกคลอง
ชาวบ้านเรียกว่าชาวบ้านเรียกคลอง
สภาพเป็นคลอง ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยฮะ แล้วเราจะต่อสู้ไงฮะ
หมายถึงว่า
ถ้าเกิดว่าตรงนั้นชาวบ้านเรียกคลองแต่กฎหมายบอกว่าต้องเป็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือเรายังไม่ต่อสู้ประเด็นนั้นแต่ว่าเราจะต่อสู้ว่าหนึ่งเราไม่ได้ต่อสู้กัน
ครับครับ
เราจะชี้แจงว่าสาเหตุที่ออกติดริมแม่น้ำเพราะเขามีวิศวกรเซ็นรับรองความปลอดภัย
อืม ครับ
วิศวกรโยธา
อ๋อก็เลยออกตรงนั้นไปให้
ใช่ครับผม
แต่ท่านกำลังจะบอกว่าตรงนี้มันผ่านวิศวกรมาแล้ว
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งอุตสาหกรรมก็เป็นปลายทางเรื่องของการขออนุญาตและตอนนี้กิจการนี้ได้มีการขออนุญาตกับอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วด้วย
ครับผมขอชี้แจงนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะอุตสาหกรรมออกใบอนุญาตเนี่ยต้อง มีใบขุดดินถมดินจากองค์การบริหารส่วนตำบลก่อนนะ
ครับ
ครับผมสองเราต้องถามความเห็น ไม่ใช่ขอโทษที คือผู้ประกอบการเนี่ยต้องไปขอ ใช้พื้นที่หมายถึงว่าไปขอกับผังเมืองว่า